สวัสดีครับ พบเจอกันอีกแล้วนะครับกับการเฉลยข้อสอบ A-Level ปี 65 อยู่ที่ข้อที่ 4 แล้วนะครับ เป็นข้อรองสุดท้ายละเป็นข้อที่ 4 เติมคำนะครับอ่ะไปดูเลยเนาะข้อนี้นะครับเขาบอกว่ากำหนดให้พลังงานต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับวัฏจักรบอนฮาร์เบอร์ ของสารประกอบไอออนิก AX เป็นดังนี้นะครับ โดยเริ่มต้นจาก A ที่เป็น solid นะครับทำปฏิกิริยากับ X ห้อย 2 ที่มีสถานะเป็นแก๊สอยู่แล้ว ใช้ x ห้อย2 1ส่วน2โมลใช้ครึ่งโมลนั่นเองเพื่อเกิดสารประกอบ AX 1 โมลก็บอกพลังงานมาดังต่อไปนี้ฮะ แล้วก็ถามว่าพลังงาน lattice นะครับของสารประกอบ AX คายพลังงานเท่ากับกี่กิโลจูล เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลที่ให้มาดีกว่านะครับ อันดับแรกนะครับบอกพลังงานการระเหิดของ A มาเท่ากับ 150 กิโลจูลต่อโมล ซึ่งข้อสอบแนวใหม่นะครับมักจะให้พลังงานมา ในรูปแบบของพวกเขาเรียกว่า บอกสัญลักษณ์ทางเทอร์โมไดนามิกมาด้วยนะครับ คือสัญลักษณ์นะครับ ความเป็นบวกเป็นลบของพลังงานนะครับ จะบอกได้ว่าขั้นตอนนั้นดูดหรือคาย อันนี้ซึ่งอันนี้ดีมากๆเลย ถ้าเป็นขั้นตอนที่ดูดพลังงาน ค่าพลังงานที่ให้มาจะเป็นค่าบวกฮะ นะครับนั่นหมายความว่าเราก็รู้เลยว่าพลังงานการระเหิดของ A เป็นการเปลี่ยนแปลงแบบดูดพลังงาน เพราะว่าพลังงานในการเกิดสารประกอบAX ตรงนี้นะครับ เราต้องเอาฝั่งดูดมารวมกับฝั่งดูด แล้วฝั่งคายมารวมกับฝั่งคายแล้วหาผลต่างนะครับเราจะได้พลังงานในการเกิดสารประกอบออกมานั่นเองนะครับนั้นเราแยกประเภทก่อน ionization ลำดับที่ 1 ของ A R เป็นดูดนะครับ พลังงานพันธะของ X ห้อย 2 เป็นดูด แต่ตรงนี้ระวังนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า หน่วยนะครับที่เห็นว่ามันจะเป็นกิโลจูลต่อโมลนั่นหมายความว่า ในการสลาย x ห้อย 2 1 โมลนะครับใช้พลังงาน 300 กิโลจูล แต่ตรงนี้เราใช้ x ห้อย 2 แค่ครึ่งโมลนั่นเองนะครับดังนั้นพลังงานที่ใช้ก็ต้องเป็น 150 นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะแยกประเภทต่อกันสัมภคภาพอิเล็กตรอนนะครับสัมภคภาพอิเล็กตรอนของ x อันนี้พี่พิมพ์ผิดนะ รู้สึกว่าจริงๆแล้วเขาต้องเป็นลบนะครับ เพราะ EA ต้องเป็นลบ โอเค อันนี้ขออภัยนะครับ ต้องเป็นคายฮะ พิมพ์ผิดนิดนึง พลังงานในการเกิดสารประกอบ AX ตรงนี้พิมพ์ถูกแล้วนะครับ เป็นลบแสดงว่าเป็นคาย แล้ว lattice คือโครงร่างผลึกสร้างคายสลายดูด lattice นะครับ สร้างพันธะ ต้องเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบคายพลังงานแน่นอน โอเค พี่ให้คายเท่ากับ x คือสิ่งที่เราต้องการหา เฮ้ย ให้กับ x เหรอ ไม่เอา ให้กับอะไรดี ให้เท่ากับ b แล้วกัน เดี๋ยวมันจะไปซ้ำกับตัวแปรในสมการนะฮะ เขาถามว่า lattice ของ AX คายพลังงานเท่ากับกี่กิโลจูลต่อโมล สังเกตจากตัวนี้ก่อนนะฮะ พลังงานในการเกิดสารประกอบนะครับ คือผลรวมทั้งหมดของพลังงานทุกขั้นตอนของวัฏจักรบอนฮาร์เบอร์ ผลปรากฏว่าได้ลบ 400 กิโลจูลต่อโมล นั่นหมายความว่ามันคายพลังงานออกมา 400 นั่นหมายความว่าคายต้องมากกว่าดูดนั่นเองนะครับ คายมากกว่าดูด ไม่รู้สึกวันนี้ทำหน้าประหลาดจัง โอเค แสดงว่าคายมากกว่าดูด ดังนั้นพี่ขออนุญาตเขียนไปแบบนี้นะครับ แสดงว่าคายลบดูด คือพี่เอาคายลบดูดเลยนะ ใช่ แล้วก็จะแทนค่าพลังงานไปเลย หัวปากกามันไม่เปลี่ยนตามแป๊บหนึ่งนะฮะ แสดงว่าคายลบดูด จะต้องเท่ากับ 400 พี่ตั้งแบบนี้เลย เพราะพี่จะเอาฝั่งคายรวมคายดูดรวมดูดเลย อ่ะคายมีอะไรบ้าง ก็จะมีสัมภคภาพอิเล็กตรอนใช่ไหมครับ พี่เอามา 350 นะ เครื่องหมายพี่ไม่เอามานะครับ เพราะว่าเครื่องหมายตรงนั้นจะเป็นบอกว่าดูดหรือคายแค่นั้นเอง แล้วก็บวกกับ lattice ก็คือ B ลบกับดูด ดูดมีอะไรบ้าง ตั้งแต่เริ่มต้นเลยละเหิด 150 IE 1ของ A 500 ฮะ ทีนี้พลังงานสลายพันธะนะครับ พลังงานพันธะของ X 2ก็ต้องใช้แค่ครึ่งเดียวก็เป็น 300 ส่วน 2 หมดละมั้ง ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ น่าจะหมดละ แค่นี้นะครับ เท่ากับ 400 ที่เหลือก็คือบวกเลขให้ถูกแค่นั้นเองอ่ะ ข้อนี้ถ้าจะผิดก็ผิดแค่บวกเลขบวกลบเลขแค่นั้นเองนะครับ โอเค ไปแทนค่าไป ตรงนี้ได้ 350 มาแทนค่าเลยล่ะ คิดเลขสิ <laughs> ลบกับ อันนี้ 150 บวก 500 เป็น 650 ตรงนี้ขออนุญาตตัดนะครับ ได้ 150 เอา 150 บวก 150 เลย 300 บวก 500 เป็น 800 ใส่วงเล็บทำไมอีกเนี่ย ลบกับ 800 ได้เท่ากับ 400 ย้ายไป จะได้ B เท่ากับ อันนี้ต้องเป็นบวกสิ <laughs> ทำไมเขียนเป็นลบ จะได้ B เนี่ยเท่ากับ 1,200 นะครับ คืออันนี้พี่ไม่ได้คำนวณเสร็จเนี่ย คือพี่รู้แล้วว่าคายมากกว่าดูดนะครับ และให้พี่ให้ B เป็นคายเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นนะครับ พี่คิดออกมา มันจะไม่ติดลบนะ มันจะไม่ติดลบ เพราะว่าพี่ให้คายมากกว่าดูดไปแล้วนะครับ ก็ 1,200 ลบกับ 350 ก็ต้องได้ 850 นะครับ 850 จะเผลอลบเป็น 950 นะ เกือบไปละ <laughs> ต้อง 850 ใช่ไหมใช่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 ถูกต้องนะครับ แสดงว่าข้อนี้นะครับ พลังงานแลตทิสก็จะคายพลังงานเท่ากับ 850 กิโลจูลต่อโมลนั่นเองครับผม